โดนของสยองขวัญที่ต้องจำไปตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ นี่เป็นกระทู้แรกของเรา เราอาจจะเขียนไม่ดีเท่าไหร่ ยังไงก็เข้ามาอ่านเยอะๆกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลเว็บดีจากพันทิป ขอตัวแทนตัวเองว่าพลอยนะคะ เรื่องที่พลอยจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องที่โคตรจะน่าเหลือเชื่อมากเลยค่ะ พลอยคิดว่าทุกคนคงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับการโดนของมาบ้าง แต่มันยากนะคะที่จะเชื่อ โดยเฉพาะสมัยนี้แล้วด้วย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีอยู่จริง เรื่องที่จะเล่าให้ฟังนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของพลอยนะคะ มันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว ไม่สิ ต้องพูดว่าเกิดขึ้นกับคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิตก็ใช่ครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพ่อของพลอยเอง ครอบครัวของเราอาศัยอยู่กันที่จังหวัดหนึ่งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ พ่อของพลอยท่านมีงานทำเป็นข้าราชการ เรียกได้ว่ามีขั้นที่สูงเลยทีเดียว เป็นบุคคลที่มีหน้ามีตา มีชื่อเสียงเกียรติยศ ท่านเป็นคนที่ขยันทำงานมาก เรียกได้ว่างานไม่สำเร็จ พ่อก็จะไม่กลับ ไม่พัก ไม่ว่าจะเสาร์อาทิตย์ วันหยุดข้าราชการใดๆ พ่อก็จะไปทำงานเสมอ ท่านคนนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ เป็นคนแบบนี้ จนบางครั้ง พวกเราก็น้อยใจว่าทำไมพ่อไม่หยุดงาน แล้วไปเที่ยวกับครอบครัวบ้าง แต่ก็เข้าใจนะคะ ที่ท่านทำก็เพราะครอบครัว เพราะรายได้ของครอบครัวมาจากพ่อคนเดียว ท่านได้แต่เต้าจากตำแหน่งน้อยๆขึ้นมาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูง และท่านก็ไม่เคยฉ้อโกงเงินหลวงเลยแม้แต่บาทเดียว คือเราภูมิใจมากที่มีพ่อเป็นคนดีของสังคม ตั้งแต่เราเกิดมาจนอายุปูนนี้แล้ว 18 ปี ยังไม่เคยเห็นพ่อทำบาปแม้แต่ครั้งเดียว ท่านไม่ตบยุงด้วย ฮ่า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 เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อปี 2557 ค่ะ นั่นคือปีที่แล้วนี้เอง ครอบครัวของเราใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติทุกวัน พ่อกับแม่ของเรากลับบ้านที่ต่างจังหวัด ก็ไม่มีอะไรค่ะ ทุกอย่างก็เหมือนจะปกติ จนกระทั่งเย็นวันนั้น ยายของเรามองหน้าพ่อเรา แล้วก็พูดขึ้นมาเฉยๆว่า เป็นไรหรือเปล่าลูก ทำไมหน้าซีดจัง ไม่สบายหรือเปล่า และคงด้วยความกังวลของท่านละมั้งคะ หลังจากกลับต่างจังหวัด ก็เลยไปโรงพยาบาล เพื่อตรวจสอบเรื่องสุขภาพ แต่จริงๆแล้วพ่อก็ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนั่นแหละ บวกกับพ่อสังเกตตัวเองว่าตอนถ่ายอุจจาระมันจะมีสีคล้ำๆปวดหลังบ่อยๆ แม่บอกว่าพ่อชอบบ่นว่าที่นอนมีอะไรหรือเปล่า นอนไม่ได้เลยเจ็บไปหมด เหมือนมีเข็มมาทิ่ม แล้วคือพ่อก็ไม่ได้นอนเลยจริงๆ หลังจากท่านไปตรวจ มันก็มีวันนัดส่องกล้อง ส่องเข้าไปในปากพ่อของเรา ก็ส่องเข้าไปคือสงสารพ่อมาก พ่อบอกเจ็บมาก ปวดท้อง ปวดมาก และพ่อก็ร้องมันเป็นภาพที่แย่มาก เราร้องตามสงสารพ่อ ได้แต่บอกว่ามันเป็นผลข้างเคียงเดี๋ยวก็หาย มาตรวจดีแล้วจะได้รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ลืมบอกไป พลอยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะ ออกมาเรียนที่กทมตั้งแต่ม.4 สอบทุนได้ก็มาเรียน หวังจะช่วยแบ่งเบาภาระ อยากเรียนพิเศษที่ดีๆ ทำให้ช่วงนั้นเราไม่ได้อยู่กับพ่อเลย ได้ยินแต่สิ่งที่แม่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง และวันที่ตรวจผลก็ออกมา ถึงแม่ก็บอกกับว่าเจอก้อนเนื้อแต่โชคดีที่ไม่ใช่เนื้อร้าย แต่ก็ต้องตัดออก แล้วก็นัดวันตัดนู่นตัดนี่ ก่อนจะผ่าตัด พ่อก็เข้ามาตรวจอีกครั้ง ที่หมอนัดอยู่บ่อยครั้ง คือเกือบทุกวันเลยก็ว่าได้ เราสงสารพ่อมาก พ่อเคยพูดว่า ถ้ารู้ว่าเจ็บขนาดนี้ไม่มาตรวจแล้ว นี่มากี่ครั้งก็เจ็บทุกครั้ง ถ้าไม่มาคงไม่เจ็บ โอ้ย เรานี่แทบน้ำตาไหลเลยอะ ได้แต่กำลังให้กำลังใจพ่อสู้ๆนะ พูดอย่างนี้ เดี๋ยวก็หายแล้ว หลังจากพ่อผ่าตัดก็คือตัดกระเพาะออกไป 70% คือเยอะมาก พ่อกินอะไรไม่ได้เลย ก็พยายามกิน คือผอมมาก เรากลับมาตอนนั้นพ่อก็ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว หมอให้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน พ่อก็ไม่ยอมพัก จำได้ว่าพักได้แค่อาทิตย์หนึ่งมั้ง แล้วพ่อก็ไปทำงานต่อ เรียกคนขับรถมารับ ทุกวันทนเจ็บเพื่อไปทำงาน บางครั้งก็ทำไม่ไหว พอมาถึงที่ทำงานก็ขึ้นไปห้องพักไปนอน แล้วบอกว่าพ่อเราเป็นคนขยันเกิน เราจะทำวันนั้น เราอยู่บ้านเราตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปสอบทุน เพื่อย้ายโรงเรียน พ่อเรากำลังเต้นแอโรบิกอยู่ที่หน้าโทรทัศน์ พ่อหันมาถามเราว่า แล้วพูดกับเราว่า พ่อเจ็บจังเลยลูก พ่อจะตายแล้ว พ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คือด้วยความที่ก่อนหน้านั้น พ่อก็เคยบอกแล้วก็พูดว่าพ่อเป็นมะเร็ง แต่เราถามแม่บอกว่าไม่ได้เป็นพ่อเป็นแค่เนื้องอกธรรมดา แล้วก็ตัดทิ้งไปแล้วตอนนั้นคือรักษาอยู่ พอเราได้ยิน พ่อพูดแบบนั้นเราก็แทบเป็นลมเลย เฮ้อพ่อคิดมากจริงๆมะเร็งอะไร เดี๋ยวก็หาย พูดอยู่ได้ คือด้วยความที่เราไม่อยากให้พ่อคิด เราเลยพูดแบบนั้น เพราะเราไม่คิดว่ามันจะเป็นมะเร็งจริงๆ เพราะแม่ก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ใช่ จนกระทั่งเวลาผ่านไป 7-8 เดือน อาการของพ่อก็ทรุดลง แม่โทรมาบอกเราว่าพ่อเข้าโรงพยาบาลกินอะไรไม่ได้เกือบอาทิตย์แล้ว กินแล้วอ้วกออกมาหมด ผลปรากฏว่าลำไส้พันกัน ต้องผ่าตัด ปีนี้พ่อผ่าตัดไป2 ครั้งแล้ว ปกติพ่อเราเป็นคนอ้วน อ้วนมาก ผ่าตัดรอบแรกคือโคตรผอมแล้ว แต่ผ่าตัดรอบนี้คือเขากินอะไรไม่ได้เลย นอกจากอาหารจากทางสายยาง มีสายระยงระยางเต็มตัวพ่อไปหมด อยู่โรงพยาบาลเกือบเดือน อาการก็ไม่ดีขึ้น กินแล้วก็อ้วก กินแล้วก็อ้วกมาหมด แม่บอกว่าเหมือนพ่อจะไปหลายครั้งแล้ว คือแบบมันแย่มากนะเว้ย เราเหนื่อยอยากกลับบ้านไปหาพ่อมาก ทุกครั้งที่แม่โทรมาเราภาวนาเสมอว่าให้มีข่าวดีเกิดขึ้น แต่ก่อนสอบ1 อาทิตย์ แม่โทรมาบอกเราว่าให้กลับมาดูพ่อ นี่เราช็อกมากไปหมด ไม่กล้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพ่อ และภาพที่เราเห็น ตอนที่กลับมาคือพ่อเปลี่ยนไปมาก ตัวผอม ร่างกายเหมือนหนังหุ้มกระดูก เราจำพ่อแทบไม่ได้ เราเข้าไปหาเขา กอดเขา แล้วเราก็ต้องรีบวิ่งเข้าห้องน้ำมาร้องไห้ เราสงสารพ่อ ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้ เช้าวันนั้น แม่เล่าให้ฟังว่า เมื่อวานยายเอาดวงของพ่อไปให้หมอแถวบ้านดู เขาก็ตกใจแล้วก็พูดว่าโดนของหนักด้วย มันทำให้กินอะไรไม่ได้เลย เอาตายอย่างเดียว ของอยู่ตรงหน้าท้องทางซ้าย หนักมาก ให้เอาน้ำมนต์มาให้กิน นะเราก็รีบขับรถจากต่างจังหวัดมาให้แม่เราที่โรงพยาบาล พอพ่อกินน้ำมนต์นั้น ในคืนเดียว ตอนแรกที่ท้องพ่อมีรูจากการผ่าตัดเล็กๆ แต่อยู่ๆมันก็ปริกลายเป็นรูใหญ่ ทำให้มีน้ำที่ของเสียในท้องไหลออกมา หมอบอกว่าไม่เป็นไร เพราะยังไงน้ำนั้นก็ต้องออกมาอยู่แล้ว ก็เลยปล่อยให้ไหลแบบนั้น เราเฝ้าพ่ออยู่ได้3 วัน เราก็ขึ้นมากทมไปสอบแล้ว กะว่าสอบเสร็จเดี๋ยวจะกลับมา ก่อนเราไปเราก็กราบพ่อจุ๊บพ่อ เราบอกพ่อว่าห้ามเป็นอะไรไปก่อนนะ เดี๋ยวพลอยไปสอบได้ก่อนเดี๋ยวจะกลับมา รอพลอยเป็นทันตะก่อนนะพ่อ แล้วพ่อก็บอกว่าเออเออรีบไปแต่แล้วเดี๋ยวตกเครื่อง พ่อไม่เป็นไรหรอก แล้วเราก็ไป ใครจะไปรู้ว่านั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้ทำแบบนี้กับพ่อ แล้วก็เกิดเรื่องราวประหลาดขึ้นอยู่อย่างนั้น คือพอเรามีคนขับรถส่วนตัว แล้วพี่เขาก็เป็นคนดีมากเลย พอเราเลยรัก แล้วก็สนิทกับเขามาก คนขับรถพ่อก็เล่าให้ฟังว่า พี่เขารู้จักผู้ใหญ่คนหนึ่ง และวันนั้นพี่แกก็ไปขับรถให้ผู้ใหญ่คนนั้น แล้วเหมือนทุกอย่างมันจะปะติดปะต่อกันเป็นเรื่อง อยู่ๆก็คุยกันแล้วก็เล่าเรื่องที่ดวงคุณพ่อเราว่าโดนของให้ผู้ใหญ่ฟัง เขาก็บอกว่าเนี่ยเขารู้จักหมอคนหนึ่งเก่งมากเลยเป็นแขก ลูกสาวแกก็เคยโดนของเกือบตายเหมือนกัน ดีที่ช่วยได้ แกบอกไม่รู้จะทำยังไง รู้สึกอยากช่วย ทั้งๆที่จริงๆ แกก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งก็ได้ มันรู้สึกแบบแกต้องช่วย เช้าวันต่อมาทางหมอนัดกับแม่ของเราที่บ้าน ประมาณว่าให้ไปดูของที่บ้านตอนนั้น ที่ไปก็มีแม่กับพี่ชายคนโต พอไปถึง หมอเขาก็เดินวนไปตรงมาบริเวณบ้าน สักพักแกก็พูดขึ้นมาว่า ของอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชี้ไปที่พื้นบ้าน เป็นพื้นบ้านก็ขุดปูนที่ฉาบเอาไว้ เขาบอกว่าให้ขุด ทุกคนแบบมองหน้ากัน ไม่รู้ว่าจะเชื่อดีไหม แต่ก็ทำตามที่หมอบอก ไปเอาจอบมาขุด ก็ไม่เจออะไร พอหมอบอกว่าขุดอีกลึกๆ ลึกๆหน่อย ขุดไปสักพัก เฮ้ย เจอว่ะ มันเป็นเหมือนกับผ้าเศษผ้าเป็นเส้นผมยาวๆ สีแดง มีลักษณะเส้นผมเป็นมัดๆ ที่เคลือบด้วยน้ำตาเทียน มีตะปูประมาณ 5-6 ตัว และที่มันชัดเจนสุดๆ นั่นก็คือ มีตัวอักขระเขียนอยู่ในนั้นเป็นยันต์ และมันก็เขียนว่า ห้ามรับราชการ เท่ากับตาย นอกจากนั้นยังมีลักษณะคล้ายหนังสีดำที่ตัดเป็นรูปตุ๊กตา มีรูปปืนยิงที่หัว ประมาณว่าเอาให้ตายทุกทางเลย ทุกคนอึ้ง อึ้งมาก ไม่มีใครอยากจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็ทำพิธีแก้ของให้ แต่เขาบอกว่า หมอที่ทำเนี่ย แก้ได้อย่างไร กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเงียบๆไว้ ว่าเรารู้แล้ว หมอเขาบอกว่ามันทำมาตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2557 คนใกล้ตัวเป็นคนทำ ทะเลาะกันเรื่องเงิน คนขับรถของพ่อก็ไปสืบๆมา ก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรมากมาย พอกลับมาที่โรงพยาบาล พ่อเรากำลังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล อีกคนก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ย ตอนที่แม่กับพี่ไปที่นู่นกัน พ่อบอกว่าปวดท้องมาก ตอนนี้คือพ่อของเราใส่หน้ากากออกซิเจนแล้ว พ่อเขียนใส่กระดาษว่า บอกให้หมอเอาแม็กออกจากท้องพ่อที งง มันโคตรแบบโอ้ยเจ็บๆ หลังจากนั้นตอนเย็น พ่อแกก็อาการดีขึ้น พ่อก็บอกว่า ดีจัง สบายท้องแล้ว หมอเอาออกให้แล้วสินะ ทุกคนต่างก็มองหน้ากัน แต่มีแม่คอยคุยกับพ่ออยู่ ถามนู่นถามนี่พ่อ ตอนนั้นพ่อเราเริ่มเลอะเลือน จำอะไรไม่ได้แล้ว เริ่มเพ้อ แล้วแต่ละเรื่องที่แกเพ้อออกมา คือเป็นเรื่องงานทั้งนั้นเลย ถามว่ารู้ไหมว่าตอนนี้พ่ออยู่ไหน พ่อไม่สบายนะ พ่อต้องรักษาตัวเองก่อนที่จะไปห่วงคนอื่น งานใครๆก็ทำกัน เดี๋ยวพ่อต้องรักษาตัวก่อน แล้วไปทำงาน พาแม่ไปเที่ยวทะเลที่พ่อบอกไง แม่เราร้องไห้บ่อยมาก แทบจะทุกครั้งที่พูด แม่เชื่อตลอดว่าพ่อต้องหาย ไม่หรอก ต้องบอกว่าทุกคนเชื่อว่าพ่อต้องไม่เป็นไร ขอบคุณนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ